ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก บอสณวัฒน์มั่นใจทีมสืบสวน ดี เอส ไอ คลี่คลายคดีของแตงโมก็ต้องบอกว่าวันนี้เรื่องของคดีของแตงโมนะครับก็พนักงาน ดี เอส ไอ นะครับ ดี เอส ไอ เนี่ยนะครับรับว่านะครับจะทำการสืบสวนนะครับสืบสวนนะครับว่านะครับมีการนะครับทำสำนวนเท็จหรือเปล่า นะครับ ย้ำนะครับว่า ดี เอส ไอ เนี่ยนะครับกำลังสืบสวนว่าการทำสำนวนของน้องแตงโมมีการทำสำนวนเท็จหรือเปล่ามีอะไรในสำนวนที่เป็นการเท็จหรือเปล่านะไม่ใช่การรื้อคดีย้ำนะครับแต่ถ้าสำนวนเท็จแล้วคดีหลักจะเป็นยังไงก็คงต้องติดตามกันแบบยาวๆบอสณวัฒน์มั่นใจว่าทีมสืบสวน ดี เอส ไอ คลี่คลายคดีแตงโมบอกไม่ธรรมดาทั้งทีมแนะชาวเน็ตนะครับซื้อผ้าห่มรอดูเชื่อพลังของพวกเราจะไม่เหนื่อยฟรีจากกรณีที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ อนุมัติให้สืบสวนสอบสวนหรือฟื้นคดีการเสียชีวิตของนางสาวภัทรดา ภัทรวีรพงศ์หรือว่าน้องแตงโมนิดานักแสดงสาวชื่อดังพร้อมตั้งเลขสืบสวนโดยคณะพนักงานสอบสวนได้มีการประชุมนะครับเปิดคดีครั้งแรกเมื่อวานนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกแปด เพื่อเดินเครื่องสอบพวกบิดเบือนขบวนการยุติธรรมและประสานผู้ที่เชี่ยวชาญคลายสงสัยเลือดออกหูได้อย่างไรตามที่มีการเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองห้าหกแปด นายณวัฒน์อิสระไกรศิลป์หรือว่าบอสณวัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดโพสต์ข้อความลงในเพจ เฟซบุ๊ก ณวัฒน์อิสระไกรศรีระบุทีมสืบสวนทั้งทีมของ ดี เอส ไอ บอกเลยไม่ธรรมดาผมมั่นใจไปซื้อผ้าห่มรอกันได้เลยโดยก่อนหน้านี้นายณวัฒน์อิสระไกรศิลป์ระบุว่าพลังของพวกเราจะไม่เหนื่อยฟรีขณะที่ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์อาทิรอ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 ค่ะบอสอยากเห็นความยุติธรรมจริงๆรอความยุติธรรมให้กับคนไทยรอความยุติธรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะบอสพวกคุณคือตัวแทนของคนทั้งประเทศขอให้ทุกคนเป็นไปด้วยดีความยุติธรรมจงบังเกิดสงสารแตงโมเป็นต้น อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับก็อย่างที่บอกว่าคดีนะครับของน้องแตงโมนะครับเป็นที่สงสัยนะครับถึงแม้เวลาจะผ่านมาสามปีแล้วก็ตามเวลาผ่านมาสามปีแล้วก็ตามแต่นะครับเจ้าหน้าที่เองไม่สามารถนะครับทำให้ประชาชนเชื่อมั่นว่าน้องแตงโมเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุหรือการประมาทเพราะมีข้อพิรุธและข้อสงสัยต่างๆเยอะแยะมากมายแน่นอนครับว่าไอ้ข้อพิรุธหรือข้อสงสัยเนี่ยนะครับเมื่อก่อนนี้ออกมาก็แค่ส่วนหนึ่งมันเคยออกมาแล้วแต่มันก็มีส่วนหนึ่งและมันไม่มีหลักฐานอะไรมาแต่ล่าสุดนี้ตามที่เราทราบมันมีข้อมูลต่างๆออกมาสนับสนุนอีกเพียบว่ามันมีข้อพิรุธในการเสียชีวิตของน้องแตงโมเนี่ยอย่างเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะมีการตั้งคำถามถึงเจ้าหน้าที่ตอนนี้แล้วว่ามีการทำสำนวนเท็จหรือเปล่านะครับหรือเปล่านะครับและนะครับข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นผลชันสูตรศพเองนะครับที่ต้องย้ายจากโรงพยาบาลจากนะครับ ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตมาที่นะครับโรงพยาบาลกรุงเทพเพื่ออะไรจุดประสงค์อะไรนะครับมีการพิสูจน์นะครับหรือการพิสูจน์หลักฐานแล้วก็การพิสูจน์ศพเนี่ยเป็นจริงตามนั้นหรือเปล่าการพิสูจน์ เป็นจริงตามนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจพิสูจน์การเสียชีวิตของน้องอ่ะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าโอ้โหงานนี้ต้องติดตามกันนะครับอย่างยาวๆนักรบไม้กระดกรายงาน